กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังพ U รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีไหวได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี w A J D, จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและในเรื่องของโชคลาภใครที่อยากได้โชคลาภนะคะแนะนําให้ใช้รุ่นนี้เลยค่ะทั้งโชคลาภในเรื่องของการงานและโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลรุ่นนี้พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทองอายุการใช้งานประมาณ5ปีลงยันพลังตัวเลขชุด4 2 8 9และ6395ยันพลังตัวเลข16ตัว ยันคาถาซึ่งพทุทธกุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระดุมใส่เหรียญด้านในออกแบบเป็นพิเศษเครื่องหมายอินฟินิตี้ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหางซิปยิงเลเซอร์ชุดกุ้เล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องรางดึงดูดเงินเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดโลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ดวงตาราดวงตาแห่งเทพเจ้าดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภมาให้กับผู้พกพากระบอาสตางค์ลูกใบออกแบบตามศาสตร์ฮองจุย้ยใส่ธนบัตรใบละ1,000ันได้ทั้งใบลูกค้าทุกท่านหลังจากรับกระบ๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดรลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นท่านที่อยากมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเพิ่มมากขึ้นเราจะมีเคล็ดลับเสริมซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้านับพันของเราใช้แล้วได้ผลดีมากๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกลับมารีวิวให้เราก็นับพันท่านค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาไป่ละ829บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศถ้าใช้เป็นวิธีการโอนเงินมีของแถมให้3อย่าง